แกไม่มาจะมาตะไคร้
กราบสวัสดีครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับ
วันนั้นแกก็หายแก
วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปด
ต้นเก่าเพิ่งโกนตัดเล่นอยู่
เดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ฝนลอยได้ ลอยมา
หกสิบห้า
ขยายรอบลานรอบ
บรรยากาศที่กระผมนำมาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
เอาให้สมบูรณ์แบบไปเลย
ในขณะนี้นะครับก็คือบรรยากาศ
ไอ้ถูก
ในสวนภาวนา อยู่หมู่สี่ ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ
ลงเกม
เรามาถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็ลง YouTube
ขาว
ให้กับ เอฟ ซี
บอกนะ
ที่ติดตาม
เป็นเหมือนเห็ด
ในขณะนี้นะครับ ได้ดูได้ชมว่าสวนภาวนาณวันนี้นะครับ ได้มีการพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วนะครับ หลักๆแล้วนะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของเกี่ยวกับการปลูกเกี่ยวกับต้นไม้แบบองค์รวมนะครับ ก็คือผลไม้ แล้วก็ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ เราก็ปลูกหลากหลายนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราปลูกต้นกล้วยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เพื่อเป็นเพื่อให้ต้นกล้วยนะครับ อุ้มน้ำนะครับ เพราะว่าบริเวณแต่ก่อนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นดินที่ดินว่างเปล่านะครับ รกร้างว่างเปล่า และทีนี้ว่าที่ดินนี่แหละครับ ก็เป็นหินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปลูกต้นไม้ผลไม้แล้วก็ผักสวนครัวต่างๆนี่แหละครับ มันก็จะขึ้นยาก แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราปลูกกล้วยแล้วนะครับ กล้วยก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับพืชผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วง ต้นพุทรา ต้นมะยม มะยมชิด แล้วก็ผลไม้อีกมากมายนะครับ ทุเรียนเงาะอะไรต่างๆ เราก็เอามาปลูก ตอนนี้เราปลูกแม้กระทั่งต้นเกาลัดนะครับ แล้วก็ต้นช็อกโกแลตหรือต้นโกโก้นี่แหละครับ ก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี แล้วก็นำผลต้นอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่หายากนะครับ โดยเฉพาะต้นติ้วนะครับ โดยเฉพาะต้นติ้วเนี่ยเรามาเราเอามาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ต้นอีกหลายๆต้นนะครับ ต้นไม้อีกหลายๆชนิดนะครับ เราก็พยายามที่จะเอามาปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา ต้นสะเดานี่โตเร็วนะครับ ต้นสะเดานะ แล้วก็ต้นว่า ต้นว่าที่โตเร็วมากนะครับ ต้นว่า ตอนนี้ก็กำลังเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับโดยอาศัยพี่ก็คือต้นกล้วยนี่แหละนะครับเป็นพี่เลี้ยง ต่อจากนั้นนะครับเราก็เอา ต้นตะไคร้นะครับผักชี นะครับมะเขือเทศ นะครับต่างๆอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือมะเขือเทศอยู่ที่สวนภาวนา ต้นนี้อ้วนมากนะครับแล้วก็ลูกผลดก มากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็มีคุณ แม่ชีปราณีนะครับท่านเป็นผู้ดูแล อยู่ที่สวนภาวนา แล้วก็มีคณะศรัทธา ไปหลายๆท่านด้วยกันนะครับก็สลับกันไป นะครับตอนนี้คุณเจนก็กำลังเก็บผักกับคุณแม่ชีนะครับ
อ่าลองเปิดแมสดูสักหน่อย
ตรงนี้นะครับจะเป็นผักผักกาด ผักกาดผักชี
อ่ะจะได้เห็น
ผักคะน้า
เออ
นะครับแล้วก็อีกหลายๆชนิดด้วยกันนะครับเราก็เก็บ
มันมีอย่างเดียวต้นนั้นมันออกดอก
เพื่อเป็นการแบ่งปัน
ไม่ได้กล้าใหม่
นะครับ
เปลี่ยนยางใหม่
ส่วนที่เหลือก็ไปแบ่งปัน ซึ่งกันและกันนะครับต่อจากนั้นเราก็ลง ผักต่อนะครับและส่วนฝั่งทางโน้นนะครับที่ผมไม่ได้เก็บภาพมาจะเป็นผักบุ้งนะครับเราก็ ปลูกเป็นหย่อมๆ ส่วนฝั่งอีกฟากหนึ่งนะครับ อีกฟากหนึ่งเนี่ยที่เห็น แวบๆอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สวนพริกนะครับ สวนพริก อันนี้เป็น ภาพของมะเขือเทศ พันธุ์สีเหลืองสวยนะครับลูกโตมากนะครับลูกโตมาก เพราะฉะนั้นถ้า พี่น้องพุทธศาสนิกชนถ้ามีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมเยียนได้นะครับไปเก็บ เอามาบริโภคได้นะครับนำมาแบ่งปันกัน ได้นะครับเพราะว่า พระอาจารย์ธนาคมสุเมโธนะครับท่านเป็น ผู้ดูแลแล้วก็เป็นผู้ ชวนญาติโยมปฏิบัติธรรมท่านก็บอกว่า ต้นไม้ผักผลไม้ที่เราปลูกไว้ก็สามารถเก็บไปแบ่งปันกันได้อันนี้ก็คือ คำปรารภของพระอาจารย์นะครับได้สั่งสอนแล้วก็ลองบอก ญาติธรรมทั้งหลายนะครับที่ไป สวนภาวนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กระผมเองก็จะหยิบบรรยากาศ ดีๆมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันก็ตามไปดู หลายๆจุดหลายๆมุมกันแล้วกันนะครับ นี่คือบรรยากาศหลักๆที่เรา นำมาบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ สวยงาม แล้วก็ ยังมี ยังมีต้น ต้นมะเขือ นะครับต้นมะเขือ แล้วก็ต้นอะไรเนาะ นะ แหมเวลาบรรยายแล้วก็รู้สึกจะจำไม่ค่อยได้นะครับ ฟักทองก็ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับที่เราปลูกหลายๆจุด นะครับและดินนี้ดีมากนะครับดินดีมากก็คือเราเอาขูด ดินที่หมักหมมด้วย ด้วยใบไม้นะครับที่มันสะสมที่มันทับถมมานาน เราก็โกยโกยเป็นกองเป็นกองนะครับ แล้วก็ มาโรยเป็นปุ๋ยในการปลูกผัก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะใช้
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ฟื้นฟื้นฟื้นไว้
ปุ๋ยธรรมชาติ อันนี้ก็เป็น
ปลูกของตามมาเรื่อย
ผักนะครับผักชีด้วย
เพาะมะเขือไว้แล้วยังไม่ขึ้นมะเขือบอก
นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่ง เรามีทั้ง ฟักทอง นะครับ แล้วก็ มะเขือเทศ นะครับ อุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ อุดมสมบูรณ์
พริกก็เริ่มเป็นลูกแต่ว่าต้นไม่ต้นไม่นั่น
มากๆเลยนะครับก็ยังมีมันเทศ
เขาจะหมด
ยังมีอีกหลายๆชนิดนะครับ ที่เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ เราก็นำมาแบ่งปันแม้กระทั่งต้นหอมเราก็ปลูกไว้นะครับ หยวก หยวกเราก็ปลูกไว้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อปีที่แล้ว นะครับ นี่คือบรรยากาศส่วนด้านในนู้นนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เรา นำมาฝากบรรดาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผัก กะเพรา นะครับ ผักกะเพราก็ต้นอ้วน นะครับ ถ้าบ้านไหนไม่มีญาติโยมท่านใดไม่มีก็สามารถที่จะแวะนำมาบริโภคได้นะครับ ท่านพระอาจารย์แม่ชีท่านไม่หวงนะครับ ไม่หวงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กระผมเอง บรรจงวงศ์ณรงค์ต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติแล้วก็ติดตามทาง YouTube นะครับของบรรจงมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสข้างหน้า ถ้ากระผมเองนะครับมีโอกาส ก็จะหยิบภาพดีๆ หยิบภาพที่สวย นะครับมาฝาก บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเก็บบรรยากาศ เรื่องราวดีๆ ตรงนี้นะครับมาฝาก นะครับ เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนมีโอกาส ไปกราบนมัสการไปแวะก็นำต้นไม้ไปปลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ